ถึงภูเขา ก็เลื่อนลอยไป ถึงภูเขา ก็เลื่อนลอยไป ถึงภูเขา ก็เลื่อนลอยไป โดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณ ไม่ใช่ฤทธิ์ไม่ใช่แรง แต่แข็งแกร่งด้วยพระวิญญาณ ไม่ใช่ฤทธิ์ ไม่ใช่แรง แต่แข็งแกร่งโดยพระวิญญาณ ถึงภูเขา ก็เลื่อนลอยไป ถึงภูเขา ก็เลื่อนลอยไป ถึงภูเขา ก็เลื่อนลอยไป โดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราด้วยพระวจนะของพระองค์และอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนวันนี้มาถึงอีกวันหนึ่งแล้วนะครับที่ต้องร้องเพลงให้ฟังนะครับก็คือมันเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เรามาแต่งเป็นเพลงนะครับ ไม่ใช่ฤทธิ์ไม่ใช่แรงนะครับเสคาริยาบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อหก บอกไว้อย่างนี้นะครับว่า
และทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้ามาอีก และปลุกข้าพเจ้าเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากการนอนของเขา และท่านถามข้าพเจ้าว่า เจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้าตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นเชิงตะเกียงทำด้วยทองคำล้วนอันหนึ่ง มีชามอยู่ที่ยอด และมีตะเกียงอยู่บนนั้นเจ็ดดวง และมีท่อเจ็ดท่อนำไปยังตะเกียง ซึ่งอยู่บนยอดนั้นดวงละท่อ และมีต้นมะกอกสองต้น อยู่ข้างๆ อยู่เบื้องขวาชามนั้นต้นหนึ่ง อยู่เบื้องซ้ายต้นหนึ่ง และข้าพเจ้าถามทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่า นายเจ้าข้านี่คืออะไร ทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้าตอบข้าพเจ้าว่า นี่คืออะไร เจ้าไม่ทราบหรือ ข้าพเจ้าตอบว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่ทราบ แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระยาเวห์ที่ให้ไว้กับเสรุบบาเบลว่า ไม่ใช่ด้วยกำลัง ไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ
ครับไม่ใช่ด้วยฤทธิ์นะครับ ไม่ใช่ด้วย แรงใช่ไหมครับ แต่ด้วยวิญญาณนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำนี้นะครับว่า not by not by not by might ใช่ไหมครับ หาไม่เจอแล้ว โอเค not by not by might นะครับ nor by power but by my spirit นะครับ พระเจ้าตรัสอย่างนี้นะครับ แล้วก็พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ เสคาริยาก็เป็นการอ้างถึง ตอนไหนครับ ตอนที่ เสรุบาเบลนะครับ ในเอสราบทที่ห้าข้อสองครับ ผมอยากจะเปิดให้ดูนะครับ เอสราบทที่ห้าข้อสองบอกงี้นะครับว่า เอสรานะครับห้าข้อสองแล้วเสรุบาเบลบุตรเชอิลทีเอลและเยชูอาบุตรโยซาดัก ได้เริ่มต้นสร้างพระนิเวศแห่งพระเจ้าซึ่งอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ และผู้เผยพระวจนะพระเจ้าได้อยู่กับท่านช่วยเหลือท่านนะครับ นี่ก็คือพระวจนะพระเจ้าที่มาถึงนะครับและหนุนใจผู้รับใช้พระเจ้านะครับให้เริ่มต้นสร้างพระนิเวศของพระเจ้านะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราวันนี้เรามาถึงพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยโดยที่เราอาจจะเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องนิมิตที่ห้านะครับ สำหรับเสคาริยามีนิมิตที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะอันนี้มาถึงที่ห้านะครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือทูตสวรรค์ก็มานะครับ ตอนนี้นอนหลับนะครับ ปลุกขึ้นมานะครับถามว่าเห็นอะไรนะครับแสดงว่าบางครั้งเราก็มีการได้รับนิมิตจากพระเจ้านะครับแล้วก็นิมิตพระเจ้านั้นจะต้องคอนเน็กกับสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราผ่านพระวจนะพระเจ้านะครับ เราจะไม่มีการ ฝันเห็นอะไรบางอย่างแปลกๆแล้วก็ไม่มีการ คอนเน็กกับพระวจนะพระเจ้าแล้วเราจะบอกว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา ให้เราไปทำนู่นทำนี่เลยนะครับขอพระเจ้าช่วยแล้วนะครับถ้านิมิตมาจากพระเจ้านะครับมันจะเกี่ยวข้องกับพระวจนะพระเจ้านะครับ แล้วก็พระเจ้าก็ต้องการจะหนุนใจนะครับไม่มีจุดประสงค์ที่จะมาทำให้คุณรู้ล่วงหน้าเพื่อจะไปหาเงินทองหรือว่าจะให้คุณสามารถที่จะทำนายทายทักอดีตอนาคตของคนอื่นครับอันนั้นก็ไม่ใช่การได้รับนิมิตจากพระเจ้านะครับ ดังนั้นนิมิตจากพระเจ้าครับวันนี้มาแปลกๆครับสำหรับ เสคาริยาครับก็คือว่าเขาเห็นเชิงตะเกียง ทำด้วยทองคำล้วนนะครับมีชามอยู่ที่ยอดและตะเกียงนั้นมีเจ็ดดวงมีท่อเจ็ดท่อส่ง ตรงมายังที่ตะเกียงใช่ไหมครับที่ และมีต้นมะกอกสองต้นครับอยู่ข้างข้างของ เบื้องขวาชามนั้นต้นหนึ่งเบื้องซ้ายต้นหนึ่งนะครับก็คือตะเกียงนี้ มีน้ำมันที่มาจากต้นมะกอกครับ แล้วก็เสคาริยาก็ไม่เข้าใจนะครับเสคาริยาก็ถามทูตสวรรค์ครับทูตสวรรค์บอกไม่เข้าใจหรอ นะครับทูตสวรรค์ก็เลยอธิบายใช่ไหมครับ ทูตสวรรค์อธิบายว่าไม่ได้ด้วยกำลังไม่ได้ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าครับ เอาละครับเสคาริยาก็ยังไม่เข้าใจครับดังนั้น ทูตสวรรค์ก็บอกครับว่า มือของเสรุบาเบลที่ได้วางรากฐานพระนิเวศครับและมือของเขาจะสร้างให้สำเร็จครับหนุนใจ ให้เสคาริยาไปหนุนใจคนครับหนุนใจเสรุบาเบลครับในการสร้างพระวิหารของพระเจ้าครับ แล้วก็ ยังไม่เข้าใจครับ ดังนั้นทูตสวรรค์ก็บอกว่าทั้งเจ็ดคือพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าที่มองอยู่ทั่วพิภพนะตะเกียงทั้งเจ็ดนะครับ แล้ว เสคาริยาก็เลยถามแล้วต้นมะกอกสองต้นคืออะไรครับ ที่อยู่ข้างขวาข้างซ้ายครับ ทูตสวรรค์ก็เลยบอกว่า ทูตสวรรค์บอกว่า ต้นมะกอกใช่ไหมครับ ข้อสิบสี่นะครับทั้งสองนี้คือผู้ที่ได้รับการเจิมเป็นผู้ที่ยืนอยู่ข้างองค์เจ้านายของพิภพทั้งสิ้น ครับความฝันนิมิตเนี่ยมันก็ยากนะครับสำหรับเสคาริยาโดยเฉพาะ เวลาที่เขาอาจจะ วาดออกมาเป็นรูปนะครับเราอาจจะเคยเห็นรูปนะครับ ต้นมะกอกสองต้นอยู่ข้างตะเกียงมีชามนะครับน้ำมันไหลส่งมายังเชิงตะเกียงทั้งเจ็ดนะครับ เราอาจจะคิดถึงไปนู่นครับสวนหรือว่ามีทูตสวรรค์ไหมมีใครมาช่วยไหมครับนะครับพระคัมภีร์กำลังบอกอย่างนี้ครับว่าพระเจ้าหนุนใจครับว่าไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ ไม่ใช่ด้วยแรงของเราแต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าครับสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นครับและพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพระวิหารของพระเจ้าครับ สร้าง หลังจากคนอิสราเอลถูกเกณฑ์ไปเป็นเชลยครับวิหารถูกพังทลายครับและเขาก็หนุนใจกันครับในการสร้างครับเราจะเห็นได้ว่านะครับ จากนิมิตที่ เสคาริยาเห็นนะครับมันก็คือเรื่องของต้นมะกอกที่ต้นมะกอกสมัยก่อนเป็นน้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันที่จะ ใช้ในการจุดตะเกียงครับ แล้วก็ต้นมะกอกให้น้ำมันลงบนชามสองใบครับ ชามสองใบก็ส่งน้ำมันมาครับมีท่อใช่ไหมครับส่งน้ำมันมายังตะเกียงครับดังนั้นความหมายที่เราได้รับจาก นิมิตนี้ก็คือว่าน้ำมันจะไม่หมดครับเพราะมันติดอยู่กับแหล่งน้ำมันครับ แล้วสองคนนั้นจะเป็นใครที่พระเจ้าให้มาเป็นคนที่ให้น้ำมันส่งน้ำมันมาจะช่วย support จะส่งพลังมาหนุนใจกันเราก็ไม่ทราบครับว่าจะเป็นใครแต่ว่าพระเจ้าเองครับโดยพระเจ้าเองทำให้ตะเกียงนั้นติดอยู่ตลอดเวลาครับทำให้ตะเกียงนั้นมีไฟนะครับ พี่น้องวันนี้คุณอาจจะฝันเห็นอะไรก็ได้นะครับหรือมีนิมิตอะไรบางอย่างขอให้ connect กับพระเจ้าพระเจ้านะครับแล้วคุณจะรู้ว่าพระเจ้าก็จะบอกคุณครับพระเจ้าจะหนุนใจคุณคุณไม่ต้องไปรู้ครับว่าต้นมะกอกนั้นเป็นใครสองคนนั้นคือใครหรือจะไปรู้อนาคตก่อนล่วงหน้าเพื่อจะไปบอกคนอื่นพระเจ้ากำลังบอกเราว่าไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ฤทธิ์เดชครับไม่ใช่ด้วยกำลังของมนุษย์ครับแต่โดยพระวิญญาณของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเกิดขึ้นครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับถ้าเกิดคุณเองได้มีโอกาส อ่านพระเจ้าพระเจ้านะครับคุณได้มีโอกาสเป็นไงครับวันนี้ได้นมัสการพระเจ้าด้วยนะครับได้ร้องเพลงได้ฟังเพลงนะครับ แล้วคุณก็มาที่พระเจ้าพระเจ้าครับพระเจ้าอาจจะให้คุณเห็นนิมิตอะไรบางอย่างก็ได้ครับแล้วคุณก็ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจคุณแต่คุณต้องคอนเน็กกับพระเจ้าพระเจ้าด้วยการอ่านพระวจนะพระเจ้าครับแล้วคุณจะรู้ว่าพระเจ้ากำลังหนุนใจเรากำลังตอบเรา นะครับด้วยพระวจนะพระเจ้าครับจะทำให้คุณเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าอาจจะให้คุณฝันเห็นให้คุณได้เห็นภาพนั้นเพื่อจะหนุนใจคุณครับ และบางทีวันนี้ถ้าคุณไม่เข้าใจมันทั้งหมดนะครับอ่านพระวจนะพระเจ้าครับแล้วก็เอาความเข้าใจมาจากพระวจนะของพระเจ้า อย่าไปแสวงหาความเข้าใจจากข้างนอกนะครับบางทีคุณไปเจอคนอื่นเขาจะบอกคุณว่าต้นไม้นี่คือสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วคุณจะต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ แล้วก็เป็นเรื่องกันไปใหญ่โตครับขอพระเจ้าช่วยเราครับเราจะเรียนรู้จากพระวจนะพระเจ้าครับเพราะว่ากำลังเรามาจากพระเจ้าครับไม่ใช่ด้วย กำลังของเราไม่ใช่ด้วยฤทธิ์อำนาจ ที่เรามีหรือว่าที่เราจะแสวงหาจากที่อื่นแต่จะต้องมาจากพระวิญญาณของพระเจ้าครับดังนั้นวันนี้หนุนใจพี่น้องทุกท่านครับ เราเชื่อว่าพระวจนะพระเจ้าเป็นสิ่งที่หนุนใจเราแล้วก็เสริมสร้างกำลังเราไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ไม่ใช่ด้วยแรงครับแต่ด้วยพระเจ้าครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ที่สอนเราพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเข้าใจพระวจนะพระองค์ให้เราเรียนรู้จากพระองค์มากขึ้นให้เราสามารถที่จะรู้สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราทุกวันทุกวันและเราเองจะได้ตามได้ติดตามน้ำพระทัยพระองค์ เราขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องนี้ที่ทำให้เรารู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องพึ่งแรงเราไม่จำเป็นต้องพึ่งฤทธิ์แต่เราพึ่งพระเจ้าเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ยาวไปนิดนึงนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ